วันนี้บ้านสุขหวาน นัวผู้สุขภาพมากินอยู่ร้านหมูกระทะนะคะ
เอาคุยนี่
นี่มากินร้านนะคะไม่ได้อยู่บ้านนะคะ
คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากินอยู่ร้านค่ะ
มากินอยู่ร้านค่ะ
กินหมูกระทะนะคะ
อันนี้ร้อนอยู่นะลูก
อันนี้กินอยู่ร้านนะคะ
บอกลูกคุณร้อนเด้อ
ร้อนนะลูกร้อน
อันนี้กินอยู่ร้านไม่ได้กินที่อื่นนะคะ กินอยู่ร้านจริงๆนะคะไม่เชื่อลองดูให้ทั่วเลยค่ะ
บออายคน เราเลยแม่มิน คุณยายอร่อยไหมคะ
นี่นะคะ
อร่อยค่ะ
นี่ค่ะมาม่า
หมูกระหมูเนื้อย่างนะจ๊ะร้านอะไรนะคะน้องมินนี่
ไพลินหมูกระทะ
อันนี้ชื่อว่าแยม่าอันนี้ชื่อว่าพ่อโบอันนี้ชื่อว่าแม่อันนี้ชื่อว่ามินนี่
ไพลิน
อันนี้ชื่อว่าประทัด
ป้าทักสวยไหม เออ
เขาก็เห็นหน้าประทัดอยู่ เขาก็รู้เรื่องเด็ก
หมูกระทะเลยจ้ะ อร่อยจ้ะ มาเที่ยวงานกาชาติกันเลยมากินหมูกระทะค่ะ
ทำไมเป็นเส้น เปื่อย
บ้านก็มีหนูกินเหมือนกันนะคะ
ยายเปอร์เซ็นต์นะ
ตอนแรกเราไม่เชื่องานกาชาติ
อะไร
อะไรนะ
งานกาชาติ
กาชาติน่ะ เราอะ ลืมถ่าย YouTube
มันถ่ายยากลูกคนมันเยอะ
เราไปเผลอลืม พอมาถึงนี่เราก็รู้สึกจำได้แล้วก็เลยมาถ่ายนะคะ ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยววันไหนได้ไปงานกาชาติจะถ่ายให้ดูค่ะ
อืม
ยายเอาผักบุ้งเนี่ย
หมูกับผักบุ้งนะ
ยายว่าที่ฮอตพักอยู่สวนได้บัด
ได้แบบนี้
เอ็มมาคือบ่ปากปะติ่ง
หิว
มินนี่พูดสิ
นะ นี่ค่ะ กินหมูกระทะค่ะ
อร่อยไหมคะ
วันนี้พี่เท่ากับพี่โอปอไม่มานะคะ
เพราะว่า
อิ่มแล้ว
กินข้าวแล้วอิ่มแล้ว
เหรอคะ
แถมพี่โอปอกับพี่ท็อปเลี้ยงนกกันแล้วนะคะ ชื่อว่ามิเกลค่ะ เดี๋ยวจะพาวิวนะคะคราวหน้าจะพาไปดูนกค่ะ จะถ่ายวิดีโอนกนะคะ ชื่อว่ามิเกลค่ะ น้องนก ยังเป็น baby อยู่เลยนะคะ
อ๋อคือเด็กตอนใหญ่เลยประเด็น
อยู่ในห้องพี่ท็อปอยู่ในบ้านประธาน
<laughs> และขีบรับตา มาสู้อีกบ่มิน
ใครโชคดีได้มาม่า
ถูกแล้ว
ในห้องพี่ท็อปนะคะ มีลูกนกด้วยค่ะ ไม่มีแม่นะคะ แม่คือพี่โอปอพ่อคือพี่ท็อปพี่คือหนูค่ะ
อ๋อตกครับเอามากิน
วันนี้มันอยู่ในบ้านคนเดียวมันไม่ร้องไห้เลยป้อนอาหารเนี่ยมันแล้วนะคะ
ตกแล้วเอามากิน
วันนี้ไม่ได้พามาด้วยค่ะ
ใคร
มิเกล น้องนกมิเกล
มิเกลคือนกใคร
เหรอ
นกพี่ท็อป
วันนี้ไม่ได้พามานะคะ
โดย
พอพี่ท็อปกับพี่โอปอไม่มาค่ะ
รวมของร้านนะคะ มีเสียงเพลงนำจ้ะ อันนี้รอบโต๊ะนะคะ
วันนี้พี่โอปอกับพี่ท็อปไม่มาก็เลยน้องนกก็ไม่ได้มานะคะ
กรุ๊ปเดิมค่ะ
เชื่อมิเกลค่ะ เดี๋ยวมาเนี่ยค่ะ พี่บอเป็นคนตั้งชื่อว่ามิเกลเองค่ะ น้องนกนะคะ น้องนกนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ โตมาจะสวยนะคะ โอ้โห
เอาน้ำไหมยาย
เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวสักหน่อยจะยังไม่นานจะพาทำคลิป พาไปดูน้องนกนะคะ เดี๋ยววันไหนว่างๆจะทำค่ะ
เอาลืม
มีแห้ง เบคอนเหรอวันนี้มันบอก
แล้วใหญ่ๆนะเบคอน
เล็กๆอ่ะ
มินอร่อยไหมลูก
อร่อยไหมป้าถาม
เออ
ทำช่างหมดพี่ก็เอาเบคอนนะ
เอา
อันนี้อยู่เรียนดอกบัว ชื่อว่ามินนี่ อยู่ห้องสีเขียว พี่อนุบาล3
เหรอคะ หนูเรียนเก่งไหมคะหนูไปโรงเรียน
ใกล้จะขึ้นป .1 ใกล้จะขึ้นป.1 แล้ว
เหรอ
ได้ทำสมุดคณิตศาสตร์ได้ทำสมุดภาษาอังกฤษได้ทำสมุดภาษาไทย
หนูมี หนูได้ตังค์ไปเรียนวันเท่าไหร่
ได้ทำสมุดอะไรสมุดไม่รู้จะทำอะไรดี
แม่เอาตังค์ให้หนูไปเรียนวันเท่าไหร่
จำไม่ได้
เรียนเอาหยอดกระปุกค่ะ
ได้เท่าไหร่แล้วคะ
ไม่รู้ยังไม่ได้นับเลย
เอา
ไม่ใช่แม่เธอขโมยไป
เยอะกว่า
ฉีดโบท็อกซ์แล้วบะ
อยู่กับครู
คุณยายอร่อยไหมคะ
อร่อย
ไม่พูดไม่จ้าแม่กับถอนเนาะ
มันเปื้อนไงยาง
ต้องสอน เปลือกไม่ได้หรอก
เราก็ไปซักเอาเราวะ อร่อยไหมลูก
เออ
ครูหนูครูจิ๊บใจดีไหมลูก
ครูอยู่เรียนชื่อว่าครูพี่เอื้อนกับครูแม่จิ๊บกับครูพี่แหวว มีครู3 คน
ใครใจดี
ยี่มามีบะไฮลัม
เรียกว่าใจดี
ได้
โอเคไหม
เจอกินด้วย
เรียกว่าใจดีคนเดียวเลย
กินรส
เจอกินด้วย
อืม
ว่างมากินให้กินนะบดปั๊บ นี่เอาหมูไหมลูก
เมื่อนานจะพาทำช่องนกน้องนกชื่อมิเกลนะคะนั่นเรามายังเป็นเบบีอยู่เลย
อยู่ที่บ้านใครตอนนี้ มิเกล
ตอน อยู่ร้านนะคะ
ร้านใคร
ในบ้านประทัดน่ะในห้องนึงมันจะมีน้องนก
พรุ่งนี้หนูไปหาป้าไหม
พี่อปอพี่เท่ากับพี่อปอทำไมล่ะ
โอ้โหเสียดายสระผมเลย
เท่าทุกวันเลย
สระพีนะ
โอ้เดี๋ยวจะไปชะน้ำเลยเออ
สระพี่เหมือนนี่ค่ะ
แซ่บหมดเลย
แถมน้องนกน่ารักนะคะใครอยากดูคลิป
อุ้ย
จะไปดีเมียเธอเด้
น้องเนี่ย เดี๋ยวรอเดี๋ยวว่างๆจะถ่ายให้ดูค่ะ
สะพี่ ก็ได้เด้ ยองว่าสัน
ก็สนุกแน่ๆค่ะ
บอกพกอัน
เบอร์
หมวกคุมผมมานำ
เอาหมูไหมลูก
ฮะ
กินหมูไหม
จบการรีวิวกับมาลูกมันจะนั่นบะ
จบไปสวัสดีค่ะ
คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาไว้รีวิว
ครั้งหน้านะคะ
วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ให้ปลากิน